มีคนถามผมว่าอยากได้เบอร์สวยและมงคล หรือเป็นเบอร์จำง่ายและมงคลทำได้ไหมนะครับ ชมคลิปนี้ครับเดี๋ยวบอกเบอร์สวยและมงคลนะครับถ้าเลือกให้ดีคุณควรปรึกษาหมอดูไว้ก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าคุณต้องใช้เลขประมาณไหน แล้วเวลาคุณเลือกพวกเลขตองเนี่ยก็ต้องเลือกให้ดี บางทีอาจจะมีเลขตองได้บ้างหรือเป็น x y x y เนี่ยพออนุโลมเลขกลุ่มนี้จะทำให้สวยจำง่ายแล้วก็มงคลด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเอง เลขที่เป็นสวยมงคลอย่างเช่น สมมุตินะครับเจอแบบพวก หก สาม หก เก้า หก เก้า หก อย่างเงี้ยครับถือว่าสวยถูกไหมจำง่ายถูกไหมอันนี้ก็มงคลแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์จริงๆคือเวลาคุณเลือกเบอร์สวยและมงคลบางทีอาจจะต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้าเอาสวยและมงคลเลยอาจจะต้องสวยในหลักของมงคลไหมหรือถ้าเกิดเอาสวยและมงคลที่ผมรับได้เช่นแปด สอง สาม ห้า สาม ห้า สามอย่างเงี้ยอันนี้คือเปิดด้วยเงินปิดด้วยสติอย่างนี้ตลาดก็เล่นตามหาในหลักของมงคลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะดูเบอร์ที่สวยและมงคลจริงๆก็อยากให้คำนึงถึงความเหมาะสมของตัวเองด้วยจะได้ใช้เบอร์มงคลแล้วดีแต่ถ้าเกิดว่าเราเน้นสวยในความมงคลคือมีไว้เอาสบายใจอันนี้ก็เลือกง่ายหน่อยนะครับ